นั้นเราประพฤติ ให้เป็นปกติ อดกลั้นหรือบังคับไม่ให้มันเกิดกิเลสในที่มันควรจะเกิดในเรื่องมันพร้อมแล้วที่ควรจะเกิด แต่เราบังคับไว้ได้ทุกทีไป นี่วิเศษเหมือนกันเป็นอุบายลดนิสัยลดนิสัยลดนิสัยข้างใน ลดอนุสัยไม่ใช่ คำนี้อนุสัยจะเรียกว่านิสัยก็พอใช้ได้เหมือนกันแต่ที่ที่ถูกเรียกว่าอนุสัย คำนี้แปลว่าตามนอนนอนตามตามนอนติดตามจะไปนอนนอนอยู่ด้วย นี่เรื่องของกิเลส เป็นสามชั้นอยู่อย่างนี้ รู้จักกิเลสให้ถึงที่สุดของมันก็ อย่างนี้ คุณทบทวนใหม่ อายตนะภายในตาหูจมูกลิ้นกายใจอายตนะภายนอกรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ มาถึงกันข้าวก็เกิดวิญญาณ ทั้งสามอย่างนี้ถึงกันอยู่เรียกว่าผัสสะ พอมีผัสสะแล้วไม่ต้องสงสัยแล้วก็มีเวทนา ที่เวทนานี่เป็นสุขบ้างเป็นทุกข์บ้างเป็นอทุกขมสุขบ้างนั่นแหละ มันจึงเกิด เป็นกิเลสสามประเภทขึ้นมา เวทนาบวกน่ารักน่าพอใจ เกิดกิเลสประเภทบวก เวทนาไม่น่ารักน่าไม่น่าพอใจเป็นทุกข์ก็กิเลสประเภทลบ ถ้ามันไม่แน่ว่าบวกหรือลบมันเกิดกิเลสโง่โมหะ ศึกษาไว้ดีจะได้กำหนดให้ดีว่า กิเลสไหนกำลังเกิดในความรู้สึก ถ้ามันเกิดเมื่อไรก็ได้เดินไปตรงนี้มีเกิดก็ได้ สะดุดขึ้นมาแล้วมันก็ ไม่ไม่ชอบใจก็เกิดกิเลสประเภทลบ ไปไปพบของน่ารักน่าพอใจก็เกิดกิเลสประเภทบวก มันจะไม่รู้ว่าอะไรก็มันก็อยู่ในความจำในความสงสัย เพราะว่าตัวตนมันยังอยู่ความรู้สึกว่าตัวตนมันยังมีอยู่ มันยังสงสัยยัง พยายามจะทำให้เป็นประโยชน์ ถ้าสิ้น กิเลส โดยสิ้นเชิง คือว่าไม่อาจจะเกิดได้ต่อไปก็เป็นพระอรหันต์ ความสิ้นกิเลสนั่นเรียกว่านิพพาน ถ้ามันสิ้นชั่วคราวสิ้นชั่วคราวมันก็ยัง เกิดใหม่มันเกิดใหม่ ยังเกิดอีก ที่สตินั้นที่จะช่วยได้ ฝึกสติฝึกอานาปานสติให้เกิดสติมากพอ จะเป็นสติเป็นสัมปชัญญะ ไม่เปิดโอกาสให้มันเกิดกิเลส ถ้ามีสติพอไม่เกิดกิเลส คือพอสักว่าเป็นผัสสะผัสสะแล้วก็รู้ตัวเลยทันทีว่าผัสสะเนี่ย จะโง่กับมันไม่ได้ มันต้องศึกษาให้รู้เรื่องของกิเลส ไม่หลงให้โง่ในเรื่องผัสสะอย่าให้เป็นผัสสะโง่ แล้วก็ไม่เป็นเวทนาโง่ ไม่เป็นเวทนาที่หลอกลวง มันก็ไม่เกิดตัณหาไม่เกิดตัณหาคือไม่เกิดกิเลส ในกรณีอย่างนี้เราเรียกว่ากิเลสแต่ในภาษาปฏิจจสมุปบาทเรียกว่าตัณหา ตัณหากับกิเลสนั้นมันแทนกันได้อย่างนี้ เนี่ย ระบบนะ ระบบทั้งหมดของกิเลสมีอยู่อย่างนี้